พี่นาวาสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถอะไรครับบักกี้
รถ บักกี้
อ่ารุ่นหนึ่งสองสี่สองเจ็ดนี่รุ่นนี้
คืนนี้
หนึ่งสองสี่สองเจ็ดพูดด้วยครับ
ติด
อ่านะจะมีหนึ่งสองสี่สองหกแล้วก็หนึ่งสองสี่สองเจ็ดนะครับจะเป็นตัวรถ ดับเบิลยู แอล นะฮะตัวนี้จะเป็นตัว Explorer นะฮะความแรงของเขาเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันเลย อ่าเดี๋ยวให้ช่างนาวาแกะมาให้ดูนะครับ อันนี้ดึงออกแบบนี้ครับอ่าอ่าดึงออกมาเลยเขามีอะไรให้บ้างครับในกล่อง อ่าดึงออกมาเลยครับ อ่า นี่นะครับ นี่คู่มือมีคู่มือให้แล้วก็ที่ขอดูที่ชาร์จแบตหน่อยครับ อ่าที่ชาร์จแบตเป็นแบบไหนครับที่ชาร์จแบตเป็นแบบนี้นะครับสาย ยู เอส บี ชาร์จแบตเตอรี่ได้สองเซลล์แล้วก็แถมประแจถอดล้อมาให้นะครับ อ่านั่นคืออะไรรีโมทใช่ไหมครับเอาแกะกล่องรีโมทเลยครับนี่คือตัวรถ ตัวรถของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นี่คือตัวรถเลย สีน้ำเงินหล่อเฟี้ยวนะฮะ สไตล์ buggy นะฮะเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงทำไมถึงวิ่งเจ็ดสิบห้าเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ไล่จากข้างหน้าก่อนเลยนะฮะโช้คจะเป็นโช้คอลูนะฮะเป็นโช้คน้ำมันนะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังนะฮะ tower โช้คของเขาก็จะเป็นอลูมิเนียมตัวนี้ อ่าตัวนี้นะฮะ tower โช้คของเขาเป็นอลูนะฮะเพจล่างก็เป็นอลูนะมาดูด้านในกันนะครับแบตเตอรี่ที่ให้มาเป็นแบตเตอรี่ LiPo เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะฮะ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะชุดมอเตอร์นะครับอ่าชุด brushless นะครับตัวทีครับเป็น อ่าชุด brushless ของอ่า ดับเบิลยู แอล นะครับหกสิบแอมป์สวิตช์อยู่นี่นะ brushless ตัวนี้สามารถรองรับแบตเตอรี่สองเซลล์แล้วก็สามเซลล์ได้นะครับมี receiver ของเขาเลย นะครับแล้วก็มอเตอร์ของเขาจะเป็นมอเตอร์ brushless ตัวนี้ นี่นะครับที่ทำความแรงถึงเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นมอเตอร์ลูกนี้แล้วก็มี heat sink ระบายความร้อนมาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ servo ของเขาเป็น servo สามสายนะครับเพจล่างนะครับเป็นอลูมิเนียมแบบนี้เลย นี่นะครับ tower โช้ค กระดูกหมานะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองความแรงกันนะครับสำหรับตัวนี้ ความแรงของเขานะครับ เอากดแรงๆเลยครับ กดแรงๆเลย เต็มๆเลยนะนี่คือความแรงของเขา เลี้ยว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  อ่าเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย แล้ว servo อืมนี่นะครับ ชั่วโมงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองแบตเตอรี่สามเซลล์ดูบ้างนะฮะว่าความแรงของเขาจะจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าต่อไปนะเราก็ลองแบตเตอรี่สามเซลล์โอ้โห ความแรงครับ เบาก่อนเบาก่อนเบาก่อนเดี๋ยวกดช้าๆกดช้าๆแล้วก็ค่อยแรงไป ช้าๆอ่าโอเคแรงเลย พอ พอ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  แรงมากเลยนะครับ นี่คือสามเซลล์ของ หนึ่งสองสี่สองเจ็ด นะโอ้แรงจริงๆ วันนี้ดอกยางดอกยาง นี่นะฮะ หนึ่งสองสี่สองเจ็ดนะฮะความแรงตามมือนะครับแนะนำเล่นที่โล่งๆนะฮะแนะนำเล่นที่โล่งๆนะฮะของเซตนี้ ใส่สามเซลล์เข้าไปเราต้องขยับแบตนิดขยับรังถ่านนิดนึงนะฮะ ขยับรังถ่านนิดนึงเพื่อจะให้ได้ใส่แบตเตอรี่อ่าสามเซลล์สามพันได้พอดีนะครับโอ้โห สายแรงสายแรงสายโหดจัดไปครับ สินค้าซื้อจากร้านโต้ทอยรับประกันตลอดอายุการใช้งานเสียส่งซ่อมฟรีค่าแรงคิดค่าไหลตามจริงนะครับสวัสดีครับ